สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอน OnlyB เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับนักเอาชีวิตรอดนะครับผมตัวเนี้ยนะครับราคา 75 ธนบัตรนะครับผม passive ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็คือยิ่งพลังชีวิตของคุณลดลงเท่าไหร่นะครับคุณก็จะยิ่งสร้างความเสียหายได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ไอเทมเริ่มต้นนะครับก็จะมี พั่วแล้วก็โทมาฮักนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะบอกเลยว่าตัวเนี้ยเอาจริงๆนะครับคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดนะครับแต่ว่าไม่ได้โหดในด่านธรรมดา เพียงอย่างเดียวนะทุกคนมันโหดในด่าน Nightmare ด่านที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผมสำหรับตัว รางรถไฟของเรานะทุกคนไอโทมาฮักเนี่ยเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แรงเวอร์ๆขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมคือมันเป็นอย่างนี้ไปทุกคน คือโทมาฮักเนี่ยมันเหมือนจะดีแต่มันก็ดีไม่สุดนะครับคือมันไม่สามารถที่จะ ฆ่าซอมบี้ตัวเดียวให้ตายได้นะครับคือแบบตีทีเดียวปุ๊บแล้วตายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถทำได้แต่สิ่งที่มันทำได้ก็คือว่ามันสามารถตีในส่วนอื่นที่ไม่ใช่หัว2ทีตายอะไรประมาณนี้ถ้าในด่านธรรมดานะทุกคนแต่ถ้าในด่านแบบ ด่านยากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็พวกด่าน Nightmare มันทำไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็ถามว่าสร้าง damage ให้ได้มากกว่าตัวในตัวอื่นๆนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะถ้าเป็นนักเอาชีวิตรอดนะครับคือสามารถสร้าง damage ในด่าน Nightmare ได้เยอะนะครับแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันก็คือมันจะมี passive แค่เนี้ยของมันนะครับจะไม่มี passive อื่นๆอย่างเช่นหมอหรือว่าแวมไพร์ที่เดินเร็ววิ่งเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถามว่าตัวเนี้ยเป็นหนึ่งใน key หลักที่สามารถผ่าน Nightmare ได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือจะมีหมอนะครับ แวมไพร์นะครับแล้วก็นักเอาชีวิตรอดเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วก็ ตัวลูกกิ้งด้วยนะครับก็ไอตัวเพิ่มเงินนะครับอาชีพเพิ่มเงินนั่นแหละนะครับ หลักๆอาจจะมีอาชีพประมาณนี้นะครับที่สามารถ ทำให้เราเนี่ย ผ่าน Nightmare ได้ง่ายขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลอง ไปให้ดูแค่โหมดธรรมดาพอนะครับว่าตัวเนี้ยมันดียังไงนะทุกคนแต่ว่าจะอาจจะไม่ได้ไปใน Nightmare นะเพราะมันจะยากไปนิดนึงนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมได้เลยครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าสมมุติว่ามาคนเดียวเนี่ยก็เหมือนเดิมครับขายทองนะครับแต่ว่าถ้ามากับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยจริงๆ ตัวนักเอาชีวิตรอดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องขายทองนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ ต้องการทองขนาดนั้นนะครับแต่ว่าต้องการในช่วงแบบคือในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าแสดงประสิทธิภาพมากขนาดนั้นนะครับมันจะแสดงประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อมันมีแบบปืนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะเป็นช่วงแบบกลางเกมนะครับหรือว่าต้นเกมที่เพื่อนอาจจะให้ปืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าตัวมันเองก็ค่อนข้าง จะธรรมดาในช่วงแรกนะครับก็เหมือนทุกตัวเลยนะครับแค่ในตอนหลังๆเนี่ย damage มันค่อนข้างจะแรงแค่นั้นเองนะครับผมอาจจะซื้อแค่ปืนตัวนี้ไปให้ดูนะครับว่า damage มันแรงต่างจากเพื่อนแค่ไหนอะไรยังไงนะทุกคน นี่ครับเดี๋ยวไปเจอกันในด่านเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับว่าโทมาฮักเนี่ยมันตีได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมจะลองนะซอมบี้มีหลายตัวอยู่นะครับ จะลองตีตัวนี้แล้วกันจะได้เห็น ชัดๆนะครับอ่ะใกล้ๆไม่โดนเหรอ ปึ้งก็ให้สองดอกไม่ตายสามดอกเอ้า ก็เท่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ ลองแบบว่า ตีแบบให้มันตีเราเลือดลดเยอะๆหน่อยนะเพราะมันบอกว่าเรายิ่งโหดใช่ไหม อ่ะโอเคครับอีกนิดนึงแล้วกัน อ่ะโอเคสามรอบนะครับแล้วให้ลองมาตีมันตรงนี้นะ หนึ่งเอ้ยตายว่าแรงจริงนะครับแต่ว่าเลือดมันไม่ขึ้นนะทุกคนอันนี้คือเลือดเราเหลือครึ่งหลอดนะ ผมลองใช้พลั่วนะครับลองใช้พลั่วอ่ะเปลี่ยนเป็นใช้พลั่วกับตัวนี้แทนนะครับอ่ะมาดิ หนึ่ง สอง สามเฮ้ยถือว่าแรงนะ คือ ถ้าเป็นพลั่วคือ3ดอกครับทุกคนแต่ว่าถ้าเป็น พลั่วเนี่ย3ดอกแต่ถ้าเป็น นะโทมาฮักเนี่ยนะครับขวานแล้วกันเรียกว่าขวานแล้วกันนะครับถ้าเป็นขวานเนี่ยนะครับมันจะใช้แค่2ดอกทุกคนก็ร่วงแล้วนะครับอ่ะเราดูปืนลูกโม่ไหม ปืนลูกโม่อันนี้อาจจะแรงกว่าลูกโม่ธรรมดาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับลองกับม้าดูนะทุกคน ม้านัดเดียว ตายเฮ้ยแรงจริงแรงจริงนะครับแรงจริงแรงจริงทุกคนอ่ะนี่เทสให้ดูนะครับจากม้านะ นี่ครึ่งประมาณแบบเกินครึ่งหลอดใช่ปะ นัดเดียวที่ตัวนะครับตายที่หัวก็ไม่ต้องสืบครับผมอ่ะลองเป็นปืนไรเฟิลแล้วกันนะ1ดอกโอ้โห1ดอกเกือบตายเกินไป2ดอกก็คือแบบโหแรงจริงแรงจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวดูข้างหน้านะครับข้างหน้าเนี่ยเป็นซอมบี้ระเบิดนะครับซอมบี้ระเบิดนะอ่ะ เฮ้ยมีซอมบี้ระเบิดกับซอมบี้ที่มีปืนว่ะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผมจะลองยิงจากระยะไกลนะอันนี้ปืน1นัด2นัด3นัดเอ้าไม่ตายว่ะ เหลือเลือดเท่าไหร่เนี่ยขอดูดิ เฮ้ย2นัดตายนะครับ2นัดตายอยู่แต่เมื่อกี้มันเหมือนจะไม่โดน ให้มันระเบิดก่อน หรือมันยังไม่จุดวะ มันนานนะ มึงถือระเบิดแต่มึงไม่จุดเหรอ แปลกๆนะ หนุ่ม อุ้ย1นัดอุ้ย1นัดตาย เกินไปเปล่าขอยิงที่หัว ครับอ่ะรอบนี้นะผมขอยิงที่หัวนะเราเลือดเหลือสักอ่ะตีให้ตีทีหนึ่งอ่ะครับ โอ้โหโคตรแรง โคตรบ้าอันนี้คือแบบอ่ะสมมุติผมเทสอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเมื่อกี้มันที่หัวตายใช่ไหมอันนี้คือเลือดน้อยนะแล้วลองยิงที่มือดูครับ1นัดไม่ตาย คือแค่ปืนพกแล้วเลือดน้อยชีวิตคือดีขึ้นแบบมหาศาลนะครับ ผมอะแค่อยากลองว่าถ้ายิงนะครับอันเนี้ย นะครับ ที่ตัว1นัดจะตายไหมเดี๋ยวผมจะลอง ขับไปให้ทุกคนดูนะว่าถ้ามันไปถึงตรงนู้นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันที่เมืองเลยนะครับเดี๋ยวไป test อีกหนึ่งรอบนะเพราะว่าตอนนี้ซอมบี้มันหมดนะทุกคน ก็มันไม่มีตัวให้ test แล้ว แต่ส่วนตัวนะครับส่วนตัวคิดว่าตายนะครับถ้าเป็นลูกโม่อันนี้คือไม่ต้องแบบเล็งหัวนะเอาแบบเลือดเหลือครึ่งหนึ่งยิงตัวป้างแค่นี้ร่วงนะครับ โอเคมืดพอดีนะเดี๋ยวรอเช้านิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเจอบ้านแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ซอมบี้ตีสักครึ่งหลอดนะ ตีพี่ทีน้อง ตีพี่ทีน้องอ่ะอุ้ยแค่นี้พอแล้วพอแล้วพี่พอแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงตัวนะจะลองให้มันออกมามานี่ดีหนุ่มมานี่ดีขอ test หน่อยโอ้โหโคตรแรง นัดเดียวร่วงนี่คือนัดเดียวร่วงนะครับลองยิงมือหน่อยเฮ้ยนัดเดียวโอ้โหมือก็ตายว่ะ เฮ้ยถ้าแบบ damage มึงจะแรงขนาดนี้นะ ผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะแรงกว่าไอ้ปืนทองเว้ยคิดว่านะอันนี้คือยิงมือก็ตายอ่ะ เวอร์เกินปะ เกินเบอร์ปะ เฮ้ยเกินไปอันนี้คือแรงเกิน คือแบบผมก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะเว้ยแต่คือแบบ ทีเดียวตายอ่ะมันเกินไปจริงๆนะครับทุกคนคือสรุปสั้นๆเลยตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับแต่ว่ามันจะโหดก็ต่อเมื่อเลือดมันน้อยเท่านั้นนะครับทุกคน ถามว่ายิ่ง damage มันสูงเนี่ยมันทำให้เราแบบ คือมันไม่มีใครหรอกที่แบบจะเลือดครึ่งนึงแล้วไปวิ่งไปยิงชาวบ้านนะเข้าใจว่า ปกติอะเราก็อยากจะเลือดเต็มกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยตัวเนี้ยถือว่าโหดมากนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า base damage พื้นฐานของมันเนี่ยค่อนข้างตึงเพราะว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยสมมุติว่าตัวธรรมดายิง damage 100ใช่ปะตัวนี้อาจจะสัก120 130คือมันจะแรงกว่านิดนึงเสมอนะครับแรงกว่านิดนึงเสมอมันทำให้ตัวเนี้ยมันโหดในเรื่องแบบ nightmare อะไรอย่างนี้นะครับยิ่ง nightmare จะยิ่งเห็นผลว่าตัวเนี้ยโหดจริงนะครับอย่างปกติเนี่ยเรายิงหัวใช่ไหมยิงหัวพวกซอมบี้อะไรเงี้ยนัดเดียวก็อาจจะไม่ตายอะไรเอ้ยก็ต้องตายดีวะถ้าปืนมันโหดมันก็ตายแหละนะครับแต่ว่ามันจะเก่งในปืนกากๆอ่ะนะครับ คือถ้าสมมติซื้อตัวเนี้ยสำหรับผมนะผมว่าสมควรซื้อนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไปสมควรไปซื้อตัวแรกๆนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับถ้าแนะนำไม่ซื้อเนี่ยผมว่าตัวแรกอ่ะสมควรจะเป็นพวกหมออะไรอย่างงี้มากกว่านะครับหรือว่าถ้าคนแบบมืดๆหน่อยก็นักขุดแร่อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยอัปเดตใหม่ล่าสุดเนี่ยมันมีแร่ให้ขุดแล้วนะครับทำให้หาเงินได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าตัวเนี้ยถามว่าดีไหมผมอยากให้ซื้อเป็นตัวที่2ที่3แล้วกันนะครับไม่อยากให้เก็บเงินแล้วมาถลุงกับตัวนี้เท่าไหร่เพราะว่า มันก็เก่งไหมมันก็เก่งครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าจำเป็นไหมถ้าอยากเล่น Nightmare ตัวเนี้ยค่อนข้างจำเป็นนะครับอยู่ในแบบหมวดตัวที่ต้องเอาไปเล่น Nightmare นะครับถือว่าเป็นตัวที่โหดเลยละกันถ้าให้ดาวสักเต็ม10เนี่ยผมให้สัก8ดาวอ่ะมันอาจจะยังมีที่แบบ นิดๆหน่อยๆที่แบบ ไม่ได้เก่งมากเพราะว่าหนึ่งคือมันต้องแลกเลือดไงมันเหมือน Berserk อ่ะเหมือนเปิด Berserk อ่ะ <laughs> อารมณ์แบบเลือดไหลนะครับแล้วแบบตัวเองแบบตีแรงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถามว่าโหดไหมผมว่าเมื่อกี้มันก็ดีมากนะคือยิงมือแล้วตายอ่ะโคตรตึงนะครับแต่ผมเมื่อกี้ผมไม่ได้ test ปืนพกให้ดูนะครับมัน test ลูกโม่นะลูกโม่อาจจะแรงกว่า ปืนทองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเพราะว่ามันไม่มีใครมานั่งแบบ มานั่งคีย์ตัวเลขให้ดูไงว่าอะไรแรงกว่าอะไรนะครับแต่ผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่า คือเคยลอง test แล้วมันก็ผลมันไม่ได้ต่างอะไรมากมายนะครับแล้ว patch เนี่ยก็ปรับค่อนข้างเยอะนะครับบางทีเนี่ยเรายิงตัวด้วยปืนทองเนี่ย เกินครึ่งหลอดนะ ปกติอ่ะมันจะอยู่แค่ครึ่งหลอดนะครับ แต่ตอนเนี้ยมันเกินครึ่งหลอด ซึ่งผมก็งงๆเหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่ใช้ตัวธรรมดายิงด้วยนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะตัวนี้หรือเปล่า มันเพราะเลือดลดหรือเปล่า อันเนี้ยอาจจะต้องไป test ในเชิงลึกมากๆนะครับ แต่เอาว่าผล test ที่เราได้มาตอนเนี้ยมันก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ ในการ test ว่ามันแรงจริงๆนะครับ ยิ่งมันเลือดน้อยลงมันก็ยิ่งแรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าซื้อเลยนะครับ เหมือนประมาณว่าแบบโคตรโหดกระโดดยิงอะไรเงี้ยแบบ ยิงแม่ง คือยิงแค่ตัวก็ตาย เอาง่ายยิงแค่มือก็ตายดีกว่า คือถ้าเลือดมันน้อยนะ ยิงแค่มือก็ตายนะครับ เป็นตัวที่ต้องทำแบบเหมือนโดนทำร้ายอ่ะ ยิ่งโดนทำร้ายก็ยิ่งเจ็บ เอ้ย ยิ่งโหดอะไรอย่างงี้นะครับ ประมาณนี้ทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าเป็นตัวซอมบี้นะ บอกเลยว่าโคตรตึงนะครับ ตึงจริง ราคาหาตึงจริง